นี่คือเรื่องที่ยิ่งใหญ่อย่างมาก ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และสอดคล้องกับยุคสมัยใหม่และอนาคต ภารกิจของผมนั้นก็คือ ทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นจริงให้ได้ ตอนนี้สิ่งต่างเหล่านี้ เกือบที่จะเสร็จแล้ว เราเดินมาได้ไกลแล้วครับ ตามกลยุทธ์และตอนนี้ ใกล้ถึงเวลา ที่เราจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้บ้างแล้ว ผมขอบคุณทุกท่าน ที่กรุณาใจเย็นกับผม ให้ผมได้เอาแผนโครงการที่ยิ่งใหญ่ผลักดันมาสู่การปฏิบัติจริง ผมไม่ใช่คนที่แสดงออกหรือนำเสนออะไรได้ไม่เก่งมากนักแต่ผมรู้ว่าผมจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้เรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นจริงได้ บางครั้ง ผมอาจจะพูดอะไรที่ฟังดูแล้วตลก แต่ผมขอให้ทุกท่านได้รู้ว่าผมบริสุทธิ์ใจ และหัวใจของผมนั้นอยู่กับประชาชนทุกคน และอยู่กับประเทศไทยครับ เมื่อ2 ปีที่แล้วผมได้เชิญชวนทุกท่านได้ร่วมมือกัน ต่อสู้กับภัยร้ายสำคัญของประเทศ นั่นก็คือโควิด -19 ซึ่งทุกคนก็ได้ตอบรับได้ร่วมมือกันอย่างดี จนเราประสบความสำเร็จได้ ไม่เพียงแค่ต่อสู้กับโควิดได้สำเร็จ แต่ประเทศไทย ได้แสดงให้ทั้งโลกเห็นว่า เราเป็นประเทศที่จัดการกับโควิดได้ดีที่สุดประเทศหนึ่งในโลก วันนี้ ผมขอเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมมือกัน ด้วยสปิริตแบบเดิมนั้นอีกครั้ง ร่วมแรงร่วมใจกัน ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ช่วยกันต่อสู้กับโรคระบาดความยากจน และช่วยกันสร้างเศรษฐกิจของประเทศให้แข็งแรง ประชาชนทุกคนทุ่มเทความรู้ความมุ่งมั่น การทำงานหนักพลังสร้างสรรค์จิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของความเป็นคนไทย ส่วนผม จะขับเคลื่อนรัฐบาลให้ทำโครงสร้างพื้นฐานที่ดีที่สุดให้สำเร็จ ช่วยทำภาคอุตสาหกรรมต่างๆให้แข็งแรง และช่วยภาคการธนาคาร ให้ทำงานอย่างสอดคล้องและตอบโจทย์ยุคสมัยใหม่ เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้ ผมเชื่อว่า พวกเราทำได้ครับ แล้วเราจะได้เห็นการผลิดอกออกผลในเวลาไม่เกิน2 ปีข้างหน้า ลงมือครับ เชื่อมไทยเดินหน้า ในการคืนเงินกู้ของผู้กู้ ที่เป็นคนตัวเล็กๆได้ ดังที่เราได้เห็น จากสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกา และในยุโรปแล้วว่าการ disruption ของธนาคารดิจิตอลใหม่ๆ ที่ประสานเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยมาใช้ในการประเมินผู้กู้ ทำให้ธนาคารสามารถขยายเงินกู้ออกไปได้กว้างมากขึ้น ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรม ไปถึงคนที่ตั้งใจดี และขยันทำมาหากินนับล้านล้านคน ผู้ซึ่งไม่เคยเข้าถึงเงินกู้ของธนาคารแบบเดิมๆ แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้ จะสามารถช่วยธนาคารต่างๆให้เกื้อหนุนให้คนไทยอีกนับล้านล้านคน สามารถที่จะเดินหน้าไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การเปลี่ยนแปลงนี้ คือหนทางสำคัญที่จะกระจายความมั่งคั่งร่ำรวยจากคนที่รวยอยู่แล้ว ที่สามารถกู้เงินได้ และทำให้รวยยิ่งขึ้น และกระจายไปสู่คนที่เพิ่งเริ่มต้นทำมาค้าขาย หรือทำธุรกิจ และคนที่ไม่มีทรัพย์สินค้ำประกันเงินกู้ ให้เขาสามารถกู้เงินเพื่อธุรกิจค้าขายของเขาได้ และเดินหน้าไปสู่ความร่ำรวยได้ ธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ได้ทำการศึกษาแล้วเกี่ยวกับการผลักดันให้ภาคการเงินของประเทศไทยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และทำให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึง บริการทางการเงินต่างๆได้ในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ซึ่งผมอยากจะขอบคุณไว้ณที่นี้ ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลกที่แย่ลงทุกวัน จากสงครามรัสเซียยูเครน บอกเราว่า เราต้องเดินหน้าให้เร็วยิ่งขึ้น ผมต้องการเห็นธนาคารต่างๆในประเทศไทย